สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเวิร์กช็อป ศูนย์หนึ่ง วิธีบริหารทีมงานเลเวลหนึ่งนะครับ แนะนำโดย siamtopup team dot com ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอเล่าสั้นๆก่อนว่า ธุรกิจสยามท็อปอัพนะครับ เป็นธุรกิจเก่าที่เปิดมานานแล้วนะครับ สิบสาม ปีแล้ว ทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ผมรู้จักธุรกิจนี้ตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว แต่ยังเสียดายนะครับที่เมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจทำเท่าไหร่ มัวแต่ไปสนใจ มัวแต่ไปหาโอกาสใหม่ๆ ลองทำธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสดีกว่า แต่ที่ผ่านมานะครับ ตลอด หก ปีเนี่ย ธุรกิจใหม่ๆที่ผมทำ โดยเฉพาะธุรกิจเติมเงินออนไลน์ หลายบริษัทนะครับ ก็มีปัญหาเปิดมาปี สอง ปีก็ปิดตัว หรือว่ามีปัญหาในการบริหารงานอื่นๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ผมเสียดาย เสียดายเวลา แทนที่ผมจะโฟกัสกับสยามท็อปอัพเนี่ย ซึ่งเขาพิสูจน์ตัวตนมาแล้วว่าอยู่มามั่นคงตั้ง สิบสาม ปี ทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้าน แล้วเป็นบริษัทมหาชนด้วยอีกนะครับ ถ้าวันนั้นผมตั้งใจสร้างทีมนะครับ ตั้งใจบริหาร ป่านนี้เนี่ยผมมี passive income ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเข้ามาในธุรกิจนี้แล้ว มาอยู่ในทีมงาน siamtopup ทีมแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณตั้งใจให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่ดีนะครับ ในการเริ่มต้นปีนี้พร้อมกับผมนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกกับธุรกิจที่เราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยเป็นเวิร์กช็อปนะครับ หมายความว่าคุณฟังแล้วช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวทำตามไปได้เลยนะครับ ผมจะมีเวิร์กช็อปให้ทำ อ่า ไปเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่แนวคิดก่อนนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเมื่อคิดยังไงเราก็จะรู้สึกอย่างนั้น เมื่อรู้สึกยังไงเราก็จะลงมือทำแบบนั้น และเมื่อลงมือทำยังไงเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น เอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็รู้สึกว่าคุณทำได้ แล้วคุณก็จะลงมือทำ แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะทำได้ คุณก็จะไม่ลงมือทำ แล้วคุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ จริงไหมครับ มันง่ายๆแค่นี้เองนะครับ สำหรับความคิดของมนุษย์เราเนี่ย อ่ะ ผมเคยทำวิดีโอไว้นะครับ ตัวหนึ่งชื่อว่าวิธีพิชิตรายได้ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ วงเล็บพูดบรรยาย ใครยังไม่ได้ฟังวิดีโอนี้นะครับ รีบกลับไปฟังก่อนนะครับ จะได้มาฟังวิดีโอที่ผมกำลังบรรยายเนี่ยรู้เรื่องนะครับ อันนี้เป็นภาคต่อนะครับ เป็นเวิร์กช็อปและเป็นวิธีทำและ ซึ่งวิธีคิดเนี่ยผมพูดไว้ในวิดีโอตัวนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลย ในวิดีโอนั้นนะครับ ผมให้แนวคิดไว้ว่าถ้าเราอยากได้นะครับ Passive Income เดือนละ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ทุกๆเดือนตลอดไป รายได้เนี่ยมันจะมีช่องสี่นะครับ มี Active Income ตรงที่ได้ครั้งเดียวนะครับ จากค่าแนะนำสมาชิกสี่ชั้นลึก ผมทำไว้เป็นสีแดงๆนะครับ แต่ผมให้คุณนะครับ โฟกัสที่สีน้ำเงินก็คือรายได้ที่เรารับต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับ จากค่าต่ออายุรายเดือนนะครับ ของสมาชิกทั้งสี่ชั้นลึก ถ้าเป้าหมายเราเหมือนเหมือนกันนะครับ คือพิชิตรายได้ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนใน สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือค้นหาพัฒนาผู้นำให้ครบ สิบ คนให้ไวที่สุด จากนั้นก็รักษาเขาไว้อย่าให้หายไปไหน เพราะผู้นำ สิบ คนที่เอาจริง เขาก็จะตั้งใจสร้างผู้นำต่ออีก สิบ คน ดังนั้นก็จะช่วยให้เรามีทีมงานเลเวลสองได้ หนึ่งร้อย คน จากรูปนี้ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วว่า เราสามารถมีทีมงานเป็นหมื่นคนนะครับ เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนได้ โดยที่เราไม่ต้องบ้าพลังแนะนำเป็นหมื่นคนนะครับ เราแค่แนะนำแค่สิบคนก็พอนะครับ เป็นสิบคนที่เอาจริง แล้วเราก็สอนเขาช่วยทำงานกับเขานะครับ สิบคนนี้ ให้เขาเลียนแบบ Copy ทำซ้ำเราได้นะครับ เมื่อสิบแตกสิบเนี่ย ชั้นที่สองก็จะเป็นร้อยนะครับ เนี่ย วิดีโอนี้เราจะมาพูดเรื่อง อ่า เราทำเลเวลหนึ่งให้ได้สิบคนนะครับ แล้วก็เลเวลสองให้ได้ร้อยคน ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเลเวลสาม เลเวลสี่จะตามมาเองนะครับ สังเกตไหมครับ ว่าตัวอักษรสีแดงๆเนี่ยจะมีคำว่าค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษา สามคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ เราค้นหาคนที่จะมาลุยกับเรานะครับ ต่อให้เขาไม่มีความรู้อะไรมาเลยนะครับ เราก็สามารถมาพัฒนาเขาได้นะครับ ให้เขาเก่ง แล้วเราก็รักษาเขาไว้นะครับ ทำงานด้วยกันกับเขานะครับ สิบ คน แค่นี้เองนะครับ คอนเซปต์ ค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษา ที่ผมพูดว่าผู้นำนะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าคนแบบไหนล่ะคือผู้นำ ผมให้ข้อคิดนิดนึงนะครับ เอาแค่ข้อเดียวก็พอนะครับ คือความแตกต่างระหว่างผู้นำกับผู้ตามในความหมายของผมนะครับ เริ่มจากผู้ตามก่อน ผู้ตามคือต้องรอเห็นคนอื่นทำได้ก่อน แล้วถึงจะยอมเชื่อ คือต้องเห็นก่อนค่อยเชื่อ อ่ะ เหมือนคนนี้นะครับ ส่วนผู้นำต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ก่อน แล้วถึงจะได้เห็น เห็นผลลัพธ์ของตัวเอง ก็คือเชื่อก่อนเห็น นะครับ มาดูรูปภาพนี้กันนะครับ สมมุติว่า คนสองคนนี้กำลังปีนเขานะครับ คนที่ปีนก่อนเนี่ยก็คือคนนี้เป็นผู้นำเห็นไหมครับ เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยปีนขึ้นไปได้แน่นอน เขาก็เลยตั้งใจพยายามปีนขึ้นไปจนได้นะครับ แล้วเขาก็จะได้เห็นผลลัพธ์ของเขาก็คือเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาก็จะได้เห็น ส่วนผู้ตามเนี่ยก็คือรอ เห็นคนอื่นนะครับ รอเห็นคนนี้อ่ะขึ้นไปได้ไหม อาจจะขึ้นไปได้เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วย ประมาณนี้นะครับ นี่คือผู้นำ นี่คือผู้ตาม และผู้นำที่ดีนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือผู้ตาม จริงไหมครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะนำคนอื่นได้เนี่ย เราต้องนำตัวเองก่อน ต่อไปวิธีบริหารทีมงานเลเวลหนึ่งนะครับ ให้คุณทำสามข้อนี้นะครับ หนึ่ง ให้โอกาส สอง ให้ความรู้ สาม ให้ความช่วยเหลือ ให้โอกาสเนี่ยก็คือการค้นหา ให้ความรู้คือการพัฒนา ให้ความช่วยเหลือคือการรักษา จะตรงกับสามข้อเมื่อกี้นะครับ ค้นหา พัฒนารักษา ให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือ ให้โอกาสคืออะไรมาดูกันนะครับ เริ่มจากให้เราขยันโปรโมทเว็บ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคน มีสิทธิ์สมัครเข้ามาร่วมทีมเป็นเลเวลหนึ่งกับคุณได้ ถ้าคุณไม่ขยันโปรโมทเว็บนะครับ ก็จะไม่มีใครที่จะได้โอกาสเข้ามาสมัครเป็นทีมงานเลเวลหนึ่ง เป็นคนที่คุณจะช่วยเหลือเขาได้เลย จริงไหมครับ สมมุติคุณเป็นคนที่เป็นผู้นำ อ่า เหมือนรูปนี้นะครับ ถ้าคุณไม่บอกใครนะครับว่าเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ได้นะ ก็จะไม่มีใครตามคุณมาเลยจริงไหมครับ ดังนั้นคุณต้องให้โอกาสนะครับ ต้องขยันโปรโมททำการตลาดนะครับ บอกต่อว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นมาได้ ใครอยากขึ้นมา เดี๋ยวสอนให้ประมาณนี้นะครับ นี่คือการให้โอกาส ต่อไปนะครับ ให้ความรู้คืออะไร ตอนนี้เราทำอะไรเป็นแล้วบ้าง เราก็สอนเขาให้เป็นด้วย สอนใช้งานระบบ SiamTopUp สอนฝากเงิน สอนเติมเงิน สอน Active สมาชิกใหม่ สอนวิธีทำการตลาดแบบที่เราทำเป็น และก็สอนสิ่งใหม่ๆที่เรากำลังฝึกทำ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบดังรูปก็สอนคนนี้ว่าให้เหยียบหินก้อนนั้น ให้เอามือจับตรงนี้ อ่า ค่อยออกแรงดันตัวขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ มันก็คือการให้ความรู้นั่นเอง ต่อไปข้อสามให้ความช่วยเหลือก็คือ ตัวอย่างเช่นเราอาจจะช่วยย่อลิงก์เว็บโปรโมทให้ กรณีที่ทีมงานของเราย่อไม่เป็น หรือเขาไม่มีคอมพิวเตอร์ เขาใช้มือถือแล้วทำไม่ถนัดนะครับ เราใช้คอมเราก็อาจจะช่วยย่อให้นะครับ ช่วยแคปภาพนามบัตรให้ หรือว่าช่วย ก๊อปปี้ข้อความโฆษณาให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยตอบผู้สนใจให้ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยมักจะตอบไม่เป็น บางครั้งนะครับใจร้อน เอาเว็บไปโปรโมทปุ๊บ มีคนสนใจทักมาปั๊บเลย แต่เขาอธิบายไม่เป็น ตอบข้อสงสัยไม่ได้ ตรงนี้อาจจะทำให้มือใหม่พลาดบ่อยนะครับ เราอาจจะทำกลุ่มไลน์อีกกลุ่มนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยตอบ ให้เขาทำก็ได้นะครับ แล้วก็เชิญเราเข้าไป ไอเดียการสร้างกลุ่มไลน์นะครับ เนื่องจากสมาชิก SiamTopUp Team ทุกคนมีรหัสทีมอยู่แล้ว เพื่อให้เป็นระบบระเบียบดังนั้นให้ทุกคนตั้งชื่อกลุ่มตามนี้เลยนะครับ ตัวอย่างผมเนี่ยรหัสทีมหนึ่ง ผมจะตั้งชื่อกลุ่มไลน์สำหรับผู้สนใจว่า สอนทำงานออนไลน์ เอส ที หนึ่ง หนึ่งเนี่ยก็คือรหัสทีมของผมนะครับ ตัวอย่างสมมุติของคุณรหัสทีมสองร้อยคุณก็ตั้งชื่อกลุ่มไลน์ว่าสอนทำงานออนไลน์ เอส ที สองร้อย เป็นต้นนะครับ สำหรับคนที่สมัครตรงกับผมเนี่ยถ้าคุณมีผมเป็นผู้แนะนำตรงหรือเป็นเลเวลหนึ่งของผมนะครับให้คุณทักมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุณสร้างกลุ่มแล้วก็เชิญผมเข้าไปในกลุ่มได้เลยเดี๋ยวผมจะช่วยตอบให้นะครับแล้วพอคุณมีทีมงานเลเวลหนึ่งเหมือนกันคุณก็ทำแบบเดียวกันนะครับให้ทีมงานสร้างกลุ่มแล้วก็เชิญคุณเข้าไปไปช่วยตอบเขานะครับ ตามนี้เราจะช่วยแค่เลเวลหนึ่งของเราเท่านั้นนะครับเหมือนที่ดูรูปตัวอย่างจำได้ไหมครับ เลเวลหนึ่งเรามีสิบคน เราก็ช่วยสิบคนนี้นะครับแล้วเราก็สอนให้สิบคนนี้ไปช่วย สิบคนของเขานะครับที่เป็นเลเวลสองของเราเราไม่จำเป็นต้องช่วยทั้งสี่เลเวลเพราะว่างานมันจะเยอะเกินไป ไม่มีใครทำไหวหรอกครับสมมุติผมมีทีมงานเป็นหมื่นคนผมจะแบ่งเวลาให้หมื่นคนได้ยังไงจริงไหม ก็ให้ทุกคนนะครับรับผิดชอบช่วยเหลือทีมงานเลเวลหนึ่งของตัวเองก็พอนะครับแล้วก็สอนให้เขาลงไปช่วยต่อแบบนี้นะครับมันจะเป็นการ Copy ทำซ้ำ อ่ะมาเริ่มลุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้ทุกคนเปิดแอป ไลน์ ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปที่เมนูจุดๆๆตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับเนี่ยจุดๆๆตรงนี้มุมขวาบนแล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ จากนั้นนะครับพอไปเพิ่มเพื่อนปุ๊บนะครับเราก็สร้างกลุ่มกดตรงนี้เลย ไปที่สร้างกลุ่มนะครับ อ่ะแล้วก็ พอมาถึงหน้าสร้างกลุ่มนะครับมันจะมีให้เราตั้งชื่อนะครับเราก็ตั้งชื่อกลุ่มว่าสอนงานออนไลน์ เอส ที อ่าแล้วก็ใส่รหัสทีมของเราไปนะครับของผมจะเป็นเลขหนึ่งผมก็ใส่เลขหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกด้านบนนะครับ อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ กลุ่ม ไลน์ ของเราเสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้กลุ่มใหม่แล้วนะครับ ในกลุ่มก็จะมีแชทกลุ่ม มีโน้ต มีอัลบั้มนะครับ ก็ให้ลองไปที่แชทกลุ่มก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงแชทกลุ่มเนี่ยเข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆกลุ่มสอนงานของเรานะครับ เราไปมุมขวาบนนะครับ แก้ไขกลุ่มตรงนี้นะครับ ไปมุมขวาบนที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเปิดเมนูย่อยนะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขกลุ่ม ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มันจะโผล่มาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยการตั้งค่ากลุ่มง่ายๆก็คือให้คุณเข้าไปเปลี่ยนรูปประจำตัว อ่ารูปประจำกลุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมให้มันติ๊กเขียวๆไว้ด้วย ให้เชิญโดยใช้ลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ได้มันจะสะดวกนะครับ แล้วก็วิธีเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะครับ มีหลายวิธีมากไปที่เมนูเชิญตรงนี้นะครับ เราสามารถไปที่เมนูเชิญตรงนี้นะครับ เราสามารถเชิญผู้แนะนำก่อนเลยนะครับ ทางไหนก็ได้ จะ คิว อาร์ Code อ่าหรือจะลิงก์เชิญ หรือจะติ๊กชื่อเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้มีให้ค้นหา กรณีผู้สนใจนะครับ อยากศึกษางาน เราก็เชิญแบบเดียวกันได้เลยนะครับ ควรจะเชิญเฉพาะคนที่สนใจจริงๆเท่านั้น อย่าเชิญคนมั่วๆเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันรบกวนเขา แล้วมันก็เสียเวลาอธิบายเราด้วยนะครับอ่ะย้ำเตือนอีกรอบนะครับสำหรับวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมบอกไปว่าเป็นวิดีโอวิธีพิชิตรายได้ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนใน สามร้อยหกสิบห้า วันวงเล็บพูดบรรยายนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังรีบไปฟังก่อนนะครับ หรือฟังวิดีโอนี้จบแล้ว แล้วลืมแล้วว่าวิดีโอนั้นผมพูดอะไรไว้บ้างก็กลับไปทบทวนซ้ำๆได้นะครับ หลายๆรอบเลยสำหรับคนที่มีข้อสงสัยหรือติดขัดขั้นตอนไหนนะครับสร้างกลุ่มอะไรไม่เป็นก็ทักมาขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Line ไอ ดี ekstepza นะครับ หรือฟังวิดีโอนี้อีกสักรอบสองรอบก็ได้นะครับ ไม่น่าจะยากเพราะทุกคนเนี่ยใช้ ไลน์ ใช้ Facebook อะไรเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ